Manudvans Talk ครับวันนี้ครับแบงค์จะมาขอคำปรึกษาหมอลูกน้ำครับในเรื่องของเลนส์ progressive ครับลูกค้านะครับถามมากับแบงค์ว่า progressive ของทางค่าย Essilor มีตั้งแต่ตระกูล Varilux นะครับมันมีทั้งหมด ห้า แบบมีตระกูล Start Liberty สามจุดศูนย์ Comfort Max Physio Extensee แล้วก็ตัว เอ็กซ์ อาร์ นะครับต้องถามลูกน้ำหน่อยครับว่าการเลือกเลเวลพวกเนี้ยครับมันขึ้นอยู่กับอะไรบ้าง
ได้ค่ะ ขึ้นอยู่กับค่าสายตาแล้วก็กิจกรรมที่ทำในชีวิตประจำวัน
อ่า ถ้าพี่สายตาประมาณสั้นอ่ะไม่เกินสามร้อยแล้วกันเนาะสายตาสั้นอย่างเดียวไม่มีเอียงลูกน้ำจะแนะนำเป็น
ค่ะ
step ไหนครับเวลาขยายล่าง addition พี่ประมาณเพิ่งเริ่มต้นคือหนึ่งร้อย
ทำกิจกรรมอะไรบ้างคะ
กิจกรรมก็คือเป็นคนทั่วไปที่ทำงาน สี่ห้า ชั่วโมงหน้าจอคอม
ถ้าแบบนั้นหนูจะแนะนำเป็น สอง รุ่นนะคะ ก็คือรุ่น Liberty สามจุดศูนย์ แล้วก็รุ่น Comfort Max ค่ะ
อ่าก็คือจะเป็นเลเวลสอง
และ Level
และเลเวลสาม
ใช่
แล้วถ้าลูกค้าท่านนี้ครับเป็นผู้บริหาร
ค่ะ
เขาอยู่หน้าจอคอมไม่ได้นานมากแต่เขาอยู่หน้าจอมือถือเยอะมีออกตีกอล์ฟบ้างแล้วก็อายุประมาณห้าสิบห้าปีลูกน้ำจะแนะนำเป็น Varilux ตัวไหนครับ
แนะนำเป็นรุ่น Physio Extensee ค่ะ รุ่นเนี้ยค่ะจะเป็นรุ่นที่รองรับแบบการหันศีรษะได้ค่อนข้างเยอะ
อืมเวลาเล่นกอล์ฟหรือเวลาดูมอง
ใช่เวลาใช่ลานสายตาจะได้กว้างด้วยค่ะ
โอเคครับแล้วถ้าพี่อ่ะสายตา addition อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วก็สายตาสั้นอยู่ที่ประมาณสี่ร้อยเอียงหนึ่งร้อยลูกน้ำจะเลือกเป็นตัวไหนพี่ครับ
สายตาค่อนข้างเยอะก็อยากแนะนำให้เพิ่ม step เป็นตัวเอ็กซ์
อืม
อาร์ Series ค่ะแต่จริงๆแล้วอะค่ะก็ตัว
อื ม
เอ็กซ์ อาร์ ค่ะเขาจะมี เอ ไอ แล้วก็มุมมองอะค่ะจะค่อนข้างแคบมากๆเลย จะรองรับค่าสายตาเยอะได้ค่อนข้างดีค่ะ
กับอีกคนนึงครับเขาใช้สายตาเยอะสถาปนิกแล้วก็ออกใช้งานด้วยลูกน้ำจะแนะนำเป็นโซนไหนครับ
เป็นตัว Comfort Max แล้วก็ Physio Extensee ค่ะ
ตัวนี้เนาะ
เพราะว่าลานสายตาค่อนข้างกว้าง
อ่า
อยากแนะนำถ้าออกสายงานก็จะแนะนำเป็นตัวปรับสีเพิ่มเติม
พวก transition
ใช่ค่ะ พวก Transition
อืม แล้วถ้าลูกค้าเคยใส่ตัวกลางมาก่อนเคยใส่ Comfort มาก่อนหรือค่ายอื่นๆเป็นตัวกลางเกือบหมดครับลูกน้ำเขาอยากเห็นคมชัดขึ้นในราคาเท่าเดิมหรือน้อยกว่าเดิมนิดนึงเมื่อก่อนเขาตัดตัวกลางแล้วรู้สึกว่ามันราคาสูงถ้าจะแนะนำลูกค้าครับว่าอยากจะตัดแบบตัวที่ต่ำลงได้ไหมหรือเท่าเดิมดีกว่าหรือมากกว่าเดิมหรือยังไงดีครับ
จริงๆอาจจะต้องลองตรวจสายตาก่อนค่ะว่ามีค่า addition หรือค่ามองไกลอะเพิ่มหรือเปล่า
อืมอันดับแรก
แต่ถ้าจริงๆแล้วอะค่ะอยากแนะนำเป็นรุ่นเดิมไว้ก่อนเนื่องจากว่ารุ่นเดิมเราใส่มาอย่างน้อยหนึ่งปีขึ้นไปเงี้ยเราก็จะมีพฤติกรรมการชินกับโครงสร้างเดิม
อืม
พอเรา drop ไปรุ่นที่จุดบิดเบือนเยอะขึ้น มันก็จะส่งผลหลายอย่างค่ะ เช่นตอนขับรถเงี้ยเราอาจจะต้องหันเยอะขึ้นจากปกติที่เราหันนิดเดียวเหลือบพอได้ คือมันจะส่งผลกระทบค่อนข้างเยอะ หรือการปรับตาในช่วงแรกอะค่อนข้างเยอะถ้า drop เลนส์ค่าสายตา
อืม อันดับแรกคือเราต้องดูค่าสายตาก่อนว่าเท่าเดิมไหมหรือมันห่างไปจากเดิมเยอะใช่ไหมครับ
ก็ แต่แต่ถ้าเพิ่มเยอะก็อาจจะแนะนำเพิ่มรุ่นก็จะ safe กว่า ต่อให้เป็นรุ่นเดิมแต่ค่าสายตาเปลี่ยนแปลงไปเพิ่มอะไรเงี้ยค่ะ
safe กว่า
จุดบิดเบือนเราก็อาจจะเห็นเยอะกว่าเดิมด้วยแล้วก็เรื่องกรอบก็สำคัญว่ากรอบที่เลือกใหญ่กว่าเดิมหรือเปล่าหรือขนาดเท่าเดิม
อืม มีลูกค้าท่านหนึ่งครับเขาเคยใส่ตัวท็อปตัวของยี่ห้อต่างๆเนาะอาจจะไม่ใช่ตัว เอ็กซ์ อาร์ ก็ได้เขาอะอยากได้ตัวท็อปแบบอื่นๆบ้างเหมือนกับเขาใส่มานานแล้วเนาะใส่มาสองปีสามปีแล้วแล้วเขาอยากเปลี่ยนค่ายบ้างสามารถเปลี่ยนได้ไหม และถ้าสายตาเขาแบบไม่ได้ขยับเยอะคือสายตาเขาคงที่แล้วแหละแต่เขารู้สึกเขาใส่ เอ็กซ์ อาร์ มาแล้วแล้วถ้าอยากกระโดดไปเป็น Hoya บ้าง Nikon Roden หรือ Zeiss บ้างลูกน้ำมีมุมมองยังไงในการแนะนำลูกค้าครับ
หากเป็นเลนส์รุ่นเดียวกันนะคะแล้วค่าสายตาเท่าเดิมค่ะสามารถเปลี่ยนรุ่นได้หากลองเลนส์รุ่นนั้นแล้วรู้สึกว่าโอเคหรือว่าไม่ได้แย่ลงกว่าเดิมเราก็จะให้ลองเลนส์ก่อนเพราะว่าที่ร้านอ่ะตัวเลนส์ทดลอง progressive ค่อนข้างเยอะเลยตัวท็อปก็มีแทบจะทุกแบรนด์เลยค่ะก็คือจะให้ลองเทียบกันก่อนว่าอันนี้เป็นตัวเดิมนะคะอันนี้เป็นตัวใหม่นะถ้าเปลี่ยนมาเป็นค่ายนี้จริงๆอ่ะโอเคไหม ก็คือเบื้องต้นนะคะจะให้เขาสัมผัสก่อนว่าถ้าเขาแบบว่าย้ายค่ายอะค่ะจากการสัมผัสที่ทดลองจริงๆอ่ะมันได้หรือเปล่า
อืม โอเค ก็คือทางร้านเราอะครับก็จะมี Trial Lens ให้ทดลองเสียบใส่เลยแล้วก็ลองเดินดูก็ต้องบอกเขาว่าขึ้นอยู่กับว่าเรามาทดสอบในเรื่องของ
ใช่ค่ะ
Trial Frame Progressive แบบไหนเราจะเลือกโครงสร้างนั้นได้บางคนบอกว่าเขาอะเคยใส่คอนแทคเลนส์บ่อยๆแล้วเขาไปทำเลสิกละเขากลับไปทำเลสิกที่โรงพยาบาลแต่บางทีอะครับเขารู้สึกเขาสู้แสงไม่ได้เลยเขาต้องใส่แว่นกันแดดตลอดเวลาหรือแบบบางทีหน้าจอจ้องนานๆรู้สึกแสบตาเกิดจากอะไรครับแล้วก็เราจะป้องกันยังไงได้บ้าง
อืม ก็คือ after LASIK หรือว่าอาการหลังทำเลสิกนะคะปกติเลยก็จะมีสามอย่างค่ะก็คือแสบตาน้ำตาไหลตาแห้งแพ้แสงปกติเลยค่ะของแบบเลสิกที่หลายท่านค่อนข้างเจอแต่บางท่านก็ไม่เจอเหมือนกันมันก็จะขึ้นอยู่กับว่าเราทำเลสิกแบบไหนแล้วก็เหมือนค่าสายตาเราอะค่ะที่ทำอะมันเยอะหรือมากน้อยแค่ไหนค่ะแต่ว่ามันก็เป็นอาการหลังจากทำเลสิกที่เกิดขึ้นได้ค่อนข้างเยอะเราก็จะแนะนำเป็นไม่มีค่าสายตาแต่เป็นเลนส์ออกแบบปรับสีดีกว่าเพื่อป้องกันแสงตอนที่ออกไปเจอแดดข้างนอกการปรับสีค่ะมันก็จะป้องกัน
อืม อืม
ยู วี ทั้งหมดเลยเราก็จะไม่ได้แสบตาส่วนตอนที่อยู่หน้าจอค่ะเลนส์สารปรับสีแทบจะทุกแบรนด์ค่ะจะมี
อืม อืม
Blue ยู วี หรือว่ากรองแสงสีฟ้าในตัวเรียบร้อยแล้วก็จะค่อนข้างครบเลยค่ะ
โอ้โหโอเคครับเยี่ยมเลยครับอันนี้คือเป็นคำตอบที่เข้าใจง่ายเนาะแล้วก็เอาไปปรับใช้ได้จริงนะครับบางคนครับใส่แว่นกันแดดและมีค่าสายตากับใส่คอนแทคเลนส์ใส่คอนแทคเลนส์เนี่ยชัดแจ๋วเลยแต่พอไปใส่แว่นสายตาอย่างเงี้ยครับเขารู้สึกว่ามันไม่คมเขาใส่คอนแทคเลนส์ประจำนะเขาใส่มาทั้งหมดสิบปีแล้วใส่ประจำเลยแต่อยู่บ้านเขาใส่แว่นบางทีอะตามันอักเสบแล้วเขารู้สึกว่าเขาตาอักเสบแล้วคุณหมอบอกว่าให้ใส่เป็นแว่นแทนเขาบอกว่าเขาใส่แว่นไม่ได้มองไม่เห็นเลยขับรถก็ไม่ได้เลยอันเนี้ยลูกน้ำแนะนำยังไงกับทางลูกค้าบ้างครับ
แทน อืม ปัจจัยที่หนูคิดได้นะคะเนื่องจากว่าตอนนี้ตาอาจจะกำลังอักเสบอยู่หรือว่าอาจจะไม่ได้อยู่ในสภาวะที่เต็มร้อยค่ะต่อให้จ่ายค่าสายตาตรงอะค่ะมันก็อยู่เป็นแบบภายในอาจจะส่งผลทำให้มองแสงหรือมองอะไรไม่เห็นเนื่องจากว่าเราใส่คอนแทคเลนส์จนแบบเกิดการที่มันติดเชื้อหรือว่าบางที่ถ้าเปรียบเทียบกับคนที่ไม่ติดเชื้ออะไรเลยสายตาปกติอะค่ะใส่คอนแทคเลนส์กับแว่นนะคะบางคนก็บอกว่าคอนแทคเลนส์ชัดกว่าเนื่องจากว่าคอนแทคเลนส์นะคะชิดตามากกว่ามันจะไม่มีในเรื่องของ
อืม อืม
vertex distance หรือระยะห่างระหว่างกระจกตาจนถึงตัวเลนส์แต่พอตัวแว่นตาค่ะมีความห่างระหว่างกระจกตาจนถึงตัวเลนส์ค่ะหากเราเปลี่ยนจากแว่นมาเป็นคอนแทคหรือคอนแทคเป็นแว่นนะคะควรได้รับคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญเพราะว่าการคำนวณค่าคอนแทคเลนส์ไปแว่นตากับการคำนวณค่าของแว่นตามาใส่คอนแทคอะค่ะมันจะไม่ใช่ค่าสายตาเดียวกันในบางค่าสายตาเพื่อที่ให้เวลาสลับใส่แล้ว
อืม อืม
feeling หรือความรู้สึกอะมันจะต่างกันน้อยที่สุดหรือมันเท่ากันเพราะบางคนนะคะค่าสายตาจริงๆสี่ร้อยคนใส่คอนแทคเลนส์แค่สามร้อยห้าสิบถึงสามร้อยเจ็ดสิบห้าแต่
อืม เพราะมันชิดตา
แต่ใส่เต็มมาเลยแล้วพอเราไปจ่ายแว่นสี่ร้อยเท่ากันเกิด vertex distance หรือระยะห่างเนี้ยค่ะเขาก็จะรู้สึกว่าแว่นไม่ชัดเท่าคอนแทคเป็นปกติเลย
อ่ โอเคครับ